สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะแนะนำชื่ออีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ก็ ค่ะดิฉันนางสาวฐิตภาบุญพ่วนท่านสมศรี2000นะคะ ก็รู้สึกยินดีนะคะ แล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่สาวแล้วก็พี่ต้อยนะคะ นิตยสารงาว ก็ปีนี้จัดยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ ก็ขอให้ธุรกิจกิจการนิตยสารงาว ก็ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
วันนี้พี่สมศรีมาเดินพรมแดงแล้วก็มาร่วมเดินแบบด้วย
วันนี้ก็ มาเดินพรมแดงแล้วก็ร่วมเดินแบบกิตติมศักดิ์ด้วยค่ะ
เป็นไงบ้างความรู้สึกเจอคนมากมาย
ก็คนมากมายเลยค่ะ วันนี้ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ได้เลยค่ะช่วงนี้นะฮะในลงใน
ค่ะ ค่ะ
Facebook แล้วก็ ออนไลน์ในเรื่องของกิจกรรมการทำบุญล่าสุดไปที่ไหนมาฮะ
ก็ ล่าสุดไปทำบุญ ก็ตอนนี้ก็ วันนั้นก็ไปทำบุญมาที่ราชบุรีค่ะ ที่บ้านโป่งค่ะ
ได้เลยนะฮะฝาก
ค่ะ
Facebook ให้ติดตามกิจกรรมของการทำบุญได้เลยค่ะ
ค่ะค่ะก็ฝากติดตามนะคะ ก็เดี๋ยวประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะก็มีงานบุญทอดกฐินนะคะ
ครับ อ๋อ ที่ไหนครับพี่สมศรี
ที่จังหวัดตรังนะคะก็เป็นเจ้าภาพฝากเรียนเชิญติดตามนะคะ
ค่ะฝากเรียนเชิญให้ติดตามได้เลย ได้เลย
วันที่ 5 พฤศจิกายนนะคะ ที่จังหวัดตรังค่ะค่ะ
ได้เลยขอบคุณพี่สมศรีมากค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ